สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันนะครับ ไปลักของลูกมาใช่ไหมเนี่ย
ไหนขยับอ่ะ ขยับ
<laughs> ขยับยังไงอ่ะ
มันจะมีตัวตั้ง
อ๋อขยับล้อเอา อ๋อ
ขยับชุดเครื่อง
<laughs> เข้าใจทำนะอันนี้น่าจะเป็นเครื่อง ของ เครื่องตัดหญ้าหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวถามเสียดู
มาบ้านเลย
ครับมาบ้านอันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องพ่นยา
เครื่องพ่นยา
ครับ
ค่ะเครื่องหว่านปุ๋ยอะไรเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ขายไหมเนี่ยทำขายปะ
โอ้มีคนกล้าซื้อไหม
มีคนกล้าซื้อ <laughs> โอ้ทำเลน เออ เอาไปทำตามได้ไหมเนี่ย เอาไปทำตามได้ไหม เดี๋ยวถามดู <laughs> อันนี้ที่บ้านผมก็มีนะ ไอ้สกูตเตอร์นะครับของลูกเดี๋ยวผมจะขโมยของลูกมา อ๋อเป็นหางปลายันเอา
ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับผม แน่นแล้วนะเนี่ย ครับ เป็นหางปลายึดเอาไว้นะครับผม อันนี้เครื่องก็น่าจะเครื่องหว่านปุ๋ยมันแตกแล้วมั้งถังมันแตกแกะเอาเครื่องมาเนี่ย แล้วก็ ทำถังน้ำมันขึ้นมาใหม่นะครับ
เดิมเลย
เครื่องตัวนี้ไม่ต้องเติมน้ำมันเครื่องเนาะ
ครับ เติมมาไปเลย
ออโต้ลูป ผสม
ลองไหม
ลองครับไปดูหน่อย <laughs> เฮ้ย โอ้ยแสน น่ะ โอ้ <laughs> อาจจะช้าหน่อยนะครับผม แต่ว่า ก็ยังดีนะเอาไว้ลูกมันเล่นนะ นี่ต้องช่วยออกตัวด้วยนะครับถ้าไม่งั้นมันจะไม่ไวนะครับมันจะไม่วิ่งนะครับ โอ้ ถ้าผมคงจะขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs> พอ เดี๋ยวน้ำมันหมด <laughs> แต่ว่าขี่ไปตลาดได้นะครับ หรือว่าขี่เล่นพอแล้ว <laughs> ขอลองได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
ขอลองได้ไหม
รถสต็อปเลย
ฮะ
อ๋อพัดเลยนะ ยันได้ยันด้วยนะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถนัด <laughs> พอแล้ว <laughs> เฮ้ เนี่ยอย่างนี้ก็แรงดีอยู่นะ โอ้โห เด็กๆอาจจะชอบนะครับ อ๋อดับ หมดหลายไหมครับเนี่ย
ไม่หมดอะไรเลย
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 เพราะว่าสกูตเตอร์มันก็
ใช่
เก็บเอาแต่แถวที่ลูกมันไม่เล่นนะ
แถวโรงกลึงเนี่ยแหละ
แต่ว่าทำขึ้นใหม่ก็น่าจะหลายบาทนะเนี่ย เพราะอันนี้ก็น่าจะเป็นพันเนาะพันกว่า เครื่องอีกก็น่าจะประมาณ พันกว่าบาทหรือ2,000 กว่าเครื่องอย่างนี้แต่ของใหม่นะครับ นี่เขาท่า นี่คันนี้ อันนี้ไฟฟ้าใช่ไหมโบ เนี่ยคันเนี่ย มาออกกล้องนะโบ <laughs> เอามาตำรวจตามหาอยู่ <laughs> ตามตัวอยู่นะครับนี่คันนี้ ช็อตเด็ดนะพระเอก ทำงานได้ด้วยนะ เดี๋ยว พาไปรีวิวด้วยกันนะครับอันนี้เก็บ จากเครื่องมอไซค์นะครับแต่ว่าเอามาทำเป็นรถ รถพวนนะครับผม
ถ่ายเรื่องเดียวกันเลยไงวะเนี่ย
ฮะ
ถ่ายเรื่องเดียวกันเลยไง
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนทำงานอันนี้ ไอ้สกูตเตอร์คันนั้นอยู่ไหนอยู่บ้านนี่ที่ว่าสวยๆอ่ะ
อยู่บ้าน
ไปดูได้ไหมคันนั้น นี่ แต่อันนี้มันขับได้ใช่ไหมเนี่ย
ทำได้
แต่มันไม่มีน้ำมันนะมัน น้ำมันมันรั่ว อันนี้ยังไม่ได้ใส่ถังน้ำมันนะครับ โอ้หนักเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ลองขับได้ใช่ไหม
รอประกอบเพื่อน
เดี๋ยวล
นะ
อง ไปดูคลิปนะครับแล้ววิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ